เจนนี่เคลียร์ชัด เปากิ่งกาญจน์ ปมค่ายอดวิว ไม่ป้อนงานพร้อมหลักฐาน เคลียร์ให้ชัดอีกปม เปากิ่งกาญจน์ มรสุมดราม่าถล่มหนัก เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น นักร้องสาวเจ้าของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น นอกจากเรื่องเก้าเกริกพลแล้ว ยังมีปมร้อนเปากิ่งกาญจน์ นักร้องสาวในค่ายขอออกจากค่าย เพราะไม่โอเคกับเงินค่ายอดวิวล่าสุดเจนนี่ได้ชี้แจงเรื่องเปากิ่งกาญจน์ว่า เรื่องของน้องเปาในเรื่องที่หลายคนบอกว่าหนูไม่ให้ความเป็นธรรมกับน้องเกี่ยวกับเรื่องของยอดวิว มีข่าวออกไปต่างๆนานาว่าถึง หนึ่งล้านวิวได้ สามหมื่น บาท สองหมื่นห้าพัน บาทบ้าง คือจริงๆถ้าใครทำช่อง YouTube จะทราบดีว่า หนึ่งล้านวิวได้เงินอยู่ที่ เก้าพัน บาท แล้วก็ไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วเพลงของน้องเปา เก้า ล้านวิว ได้ทั้งหมดตอนที่เราแบ่งยอดวิวกันในวันนั้น อยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท อันนี้หนูมีหลักฐาน เพราะว่ามันมาเป็นเงินดอลลาร์ แล้วเราต้องมาคูณเป็นแบบเงินไทย ซึ่งอันนี้หนูได้ส่งหลักฐานให้น้องแล้วด้วยได้เงินมา เก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท หลายคนก็สงสัยอีกว่าทำไมน้องได้ แปดพัน บาท เงิน เก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท หักค่าถ่ายเนื้อเรื่องและซิงค์ร้อง สองหมื่น บาท ค่าทำดนตรี สองหมื่น บาท ค่ามิกซ์เสียงและอัดเสียงประมาณ ห้าพัน บาท รวมทั้งหมดเป็น สี่หมื่นห้าพัน บาท นอกจากนี้ยังมีค่านักแสดงประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ค่าแต่งหน้าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยรวมแล้วเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทในวันถ่ายทำ น้องเปาก็รู้ดีว่าการทำเพลงต้องมีการลงทุน เอา เก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทมาลบ ห้าหมื่นแปดพัน บาท เหลืออยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาท ลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นของน้องเปา เหลือ เก้าพันเจ็ดร้อย กว่าบาท แต่หนูก็ตัดไปเลยว่าให้ไป หนึ่งหมื่น บาทแล้วกัน จะได้ไม่ต้องมาคิดให้มันยุ่งยาก เจนนี่ชี้แจงอีกว่าพอเป็น หนึ่งหมื่น บาท น้องในค่ายเวลาเงินออกเป็นสิทธิ์ของเขาว่าจะเบิกหมดหรือไม่หมดแต่น้องเปาก็เบิกไป แปดพัน บาท ยังเหลืออยู่ที่หนูอีก สองพัน บาท เนี่ยก็เป็นประเด็นว่าทำไมถึงได้แค่นี้ เพราะว่าการทำเพลงมันมีการลงทุน แล้วยอดวิวก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คนอื่นว่า หนึ่งล้านวิวได้ สามหมื่น มันไม่ใช่ค่ะ อันนี้คนทำช่อง YouTube จะทราบดี แล้วทีนี้น้องไม่ได้พูดแค่เรื่องนี้ แต่จะพูดเรื่องของการป้อนงานด้วยน้องบอกว่าหนูป้อนไปให้สองงาน น้องมาอยู่กับหนูประมาณ สามสี่ เดือน ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า หนูยังไม่มีความสามารถจริงๆ ที่จะหางานให้น้องได้มากกว่านี้ได้ หนูบอกกับลูกค้าทุกท่านว่า ในทีมงานหนูมีใครบ้าง ไปออกรายการทีวีทุกครั้ง ขอรายการออกบอกตลอดว่ามีใครบ้าง แต่เขาจะเอาใครมันเป็นสิทธิ์ของรายการทีวี เป็นสิทธิ์ของลูกค้าที่จะเลือกถูกไหมคะ เจนนี่เผยอีกว่าแล้วก็มีแชทหลุดออกมามีคนบอกว่ายังไม่ได้ออกรายการทีวีเลยคืออันนี้หนูก็บังคับรายการไม่ได้ซึ่งอันนี้อาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่งหรือว่าทำเพลงต่อไปแล้วให้ยอดวิวมันสูงกว่านี้ก็อาจจะเป็นโอกาสของน้องซึ่งหนูมองว่ามันต้องอดทน น้องบอกว่ารับงานหนูรับไลฟ์สดกรุงเทพ สองหมื่น คือตอนณวินาทีนั้นที่หนูคิดก็คือน้องอยู่พัทลุงน้องต้องไปกับผู้จัดการบินไปบินกลับรวมห้องพักแล้วประมาณ หนึ่งหมื่น บาทแล้วอีก หนึ่งหมื่น บาทก็เป็นค่าตัวสำหรับการไลฟ์สดหนูก็มองว่ามันเป็นราคาที่เหมาะสมแต่ลูกค้าก็ไม่ได้มาต่อราคาอะไรแต่ว่าวันนั้นลูกค้าต่อก็เชื่อว่าให้เพราะว่าน้องเนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่ได้เดินทางไปกรุงเทพแต่เรื่องทั้งหมดที่คุยกันคือตอนอยู่ด้วยกันน้องไม่เคยถามเหตุผลเหล่านี้เราก็เลยไม่ได้คุยกันแต่ว่าตอนที่น้องยังอยู่ในค่ายและวันที่น้องลาออกหนูยังดีใจที่น้องขอบคุณและน้องบอกว่ามีอะไรเราจะคุยกันตลอดแล้วน้องก็เป็นกำลังใจให้กับเรื่องข่าวอีกข่าวหนึ่งที่เกิดขึ้นหนูก็เลยยังดีใจว่ามันเป็นแบบนี้เจนนี่เผยอีกว่าแต่ประเด็นที่ว่าหนูให้น้องออกมาโพสต์คือน้องตัดสินใจลาออกกับกลุ่มแฟนคลับของน้องแล้วในกลุ่มแฟนคลับมีคนอยู่เยอะแชทมันหลุดออกมาว่าเปาจะออกจากค่ายมีคนถามเยอะมากแล้วในจังหวะที่หนูมีกระแสดราม่าเรื่องน้องเก้าแล้วน้องเปามาลาออกแน่นอนหนูต้องโดนโจมตีแต่เป็นคนบอกในกลุ่ม เอฟ ซี ก่อนว่าเปาจะออกมาโพสต์ตอนแรกหนูห้ามไว้บอกว่าอย่าเพิ่งโพสต์ดีกว่าพี่ขอ save พี่แป๊บหนึ่งพี่ขอพักแป๊บเพราะว่าตอนนี้พี่โดนกระแสอยู่ทีนี้พออีกสักพักหนึ่งน้องเปลี่ยนเบอร์รับงานเป็นเบอร์ของน้องเลยทำให้แฟนคลับสงสัยเพิ่มอีกว่าเปาออกแล้วหรอโน่นนี่นั่นหนูก็เลยตัดสินใจว่าเปาก็โพสต์เลยแล้วกันแต่ว่าโพสต์ที่น้องโพสต์ก็ถือว่าเป็นโพสต์ที่ดีมากๆหนูก็เลยแชร์คำว่าแชร์ของหนูก็คือแชร์ด้วยความบริสุทธิ์ใจเพราะหนูอยากให้เคลียร์ไปทีละประเด็นแต่เผอิญว่าคนที่เขาไม่รู้เรื่องหรือว่าคอมเมนต์ต่างๆก็เข้าไปโจมตีน้องจนน้องทนไม่ไหวแล้วก็ออกไปให้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของรายได้ในค่ายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่กับเพื่อนๆจนทุกคนต้องออกมาโจมตีหนูด่าหนูเมื่อถามว่าทางน้องเปาว่ายังไงบ้างหลังจากที่เราส่งหลักฐานไปให้แล้วเจนนี่ตอบว่าล่าสุดหนูส่งไปเรื่องของยอดวิวเพราะหนูคิดว่าน้องอาจจะไม่รู้คือเวลาหนูมีประชุมค่ายเปาไม่ได้อยู่ในค่ายคือเปาจะเดินทางไปกลับบ้านแล้วเวลาประชุมกับคนอื่นจะทราบดีว่าหนูจะอธิบายว่านี่นะคะหนึ่งล้านวิวเท่ากับนี่นี่แต่น้องเปาอาจจะไม่รู้เลยทำให้คิดว่าน้องโดนเอาเปรียบหรือเปล่าที่น้องได้ แปดพัน บาทถามต่ออีกว่าแต่ยังไม่ได้คุยอะไรกับน้องเปาเพิ่มเติมใช่ไหม เจนนี่ได้บอกว่าใช่ค่ะ คุยกันเรื่องยอดวิว บอกน้องไปในแชทล่าสุดว่า ถ้าเปาอยากได้หลักฐานอะไรที่คิดว่าพี่กำลังเอาเปรียบ คือเปาถามพี่ได้เลย พี่มีหลักฐานชี้แจงให้น้อง จริงๆหนูมองว่าที่น้องออกจากค่ายอันนี้น้องไม่ผิดนะคะ อย่างที่น้องบอกว่าครอบครัวของน้องคือชีวิต คนเรามันไม่เหมือนกัน บางคนอดทนได้ อดทนรอวันที่เราจะประสบความสำเร็จ หรือว่าอดทนรอวันที่เราจะมีงานมีเงินเยอะๆได้ แต่เหมือนน้องอาจจะต้องใช้เงิน แล้วพอมันมีสังกัด มันก็ต้องไปทีละขั้นตอนทีละลำดับ น้องก็มีสิทธิ์ที่จะออกไปรับงานเอง เพราะว่ารับงานผ่านค่าย หนูก็มีมาตรฐานของหนู มันก็เลยเป็นประเด็นแบบนี้ เจนนี่เผยอีกว่า แต่ว่าวันนั้นที่น้องบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับกระแสดราม่าอะไรอันนี้ก็ดีค่ะ ก็ขอบคุณ ก็คุยดีกัน จนมารู้ว่ามีแชทหลุดออกมาว่าน้องบอกว่าไม่ป้อนงานให้เลย หรือว่าอะไรแบบนี้ หนูก็เลยแบบโอ๊ยตายแล้ว สรุปปัญหาที่น้องออกมันไม่ได้เป็นแค่ว่าน้องอยากออกไปหาประสบการณ์ มันเป็นปัญหาภายในเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วย ซึ่งอันนี้ก็ต้องขอโทษน้องด้วยที่ยังหางานให้ได้ไม่เยอะ เพราะว่าตอนนี้อย่าว่าแต่น้องเลย หนูกับลิลลี่หรือศิลปินต่างๆ หนูเชื่อว่าช่วงนี้ก็แยกกันหลายๆคน มันเพิ่งกลับมาฟื้นตัวกัน เพราะฉะนั้นแล้วมันต้องอดทนเท่านั้นถึงจะได้ในสิ่งที่ต้องการได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ